มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ สถานที่ลี้ลับที่ให้กำเนิดเรื่องราวของสัตว์ประหลาดจากท้องทะเล เรื่องเล่าที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก และสร้างความหวาดกลัวให้กับนักเดินเรือมาตั้งแต่ยุคสำรวจทะเล อสุรกายที่เตรียมคืบคลานขึ้นมาลากเหยื่อลงสู่ความมืดมิดใต้ท้องทะเล มันก็คือ ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกไคจู ที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อ สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom ใน Kaiju Story ครั้งนี้ ขอแนะนำให้รู้จักกับ โอดาโกะ อสุรกาย8ขาแห่งทะเลใต้ โอดาโกะ สัตว์ประหลาดหมึกยักษ์ที่ปรากฏตัวมาให้เห็นเรื่อยๆในยุคโชวะ เป็นตัวละครเสริมของภาพยนตร์หลายเรื่อง ตั้งแต่โผล่มาสู้กับคิงคอง ในหนังเรื่องคิงคองปะทะก็อดซิลล่าโผล่มาในฉากตอนจบอีกเวอร์ชั่น ของ frankenstein vs baragon และสู้กับยักษ์เขียวไกรา ในฉากต้นเรื่องของ War of the Gargantuas แถมยังเคยเกือบได้โผล่มาในหนัง Godzilla Final War ยังไงก็ตามทางโตโฮก็ยังไม่เคยมีการตั้งชื่อให้กับตัวละครนี้แบบจริงๆจังๆเลยครับ เพราะชื่อโอดาโกะก็แปลตรงๆว่าปลาหมึกยักษ์นั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับชื่อของไคจูตัวประกอบอื่นๆในหนังของโตโฮ อย่าง Giant Condor หรือนกแร้งยักษ์ที่โผล่มาเล่นงานก็อดซิลล่าในหนัง Ebirah Horror of the Deep และ Giant Sea Serpent หรือว่างูทะเลยักษ์ที่โผล่มาสู้กับ king kong ในหนังเรื่อง King Kong Escape แต่ก่อนจะไปพูดถึงสัตว์ประหลาดหมึกยักษ์ในโลกของหนังไคจูญี่ปุ่น ขอปูพื้นฐานเรื่องราวของปลาหมึกในโลกจริงสักหน่อยครับ เพราะพวกมันก็แปลกพอจะเป็นสัตว์ประหลาดในชีวิตจริงได้เหมือนกัน ตั้งแต่สมัยยุคโบราณ หมึกยักษ์มักจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาด ที่มีหน้าตาและร่างกายสุดพิสดารอยู่แล้ว พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก่อให้เกิดตำนานเรื่องเล่าอยู่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเจ้า kraken อสุรกายนักล่มเรือในเรื่องเล่านิทานของชาวสแกนดิเนเวียน หรืออัคโคโรคามุยในตำนานฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่น ความจริงแล้วสัตว์ประเภทหมึกยักษ์หรือที่เรียกว่าเซฟาโลพอดก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนสัตว์ประหลาดจริงๆอยู่แล้วด้วยเนื่องจากลักษณะร่างกายของพวกมันไม่เหมือนกับสัตว์ทั่วไปที่จะมีอยู่บนโลกของเราเลยพวกมันมีระยางหนวดทั้ง8ข้างบนหนวดทั้ง8มีปุ่มดูดที่ทรงพลังสำหรับใช้จับเหยื่อกินเป็นอาหารปากของพวกมันคล้ายกับจะงอยปากของนกที่แข็งและแหลมคม พวกหมึกสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างว่องไวบางชนิดก็สามารถพ่นหมึกสีดำออกมาป้องกันตัว ถ้าหากจำเป็นพวกมันยังสามารถขึ้นมาบนบกเพื่อเคลื่อนย้ายจากแอ่งน้ำเก่าไปยังแหล่งน้ำใหม่ที่อยู่เคียงข้างได้ ความสามารถอีกอย่างที่น่าทึ่งเสมือนพวกมันไม่ใช่สัตว์จากดาวโลกก็คือความสามารถในการพรางตัวโดยการเปลี่ยนสีบนร่างกายได้อย่างรวดเร็ว มันเปลี่ยนสีได้เร็วยิ่งกว่ากิ้งก่าคาเมเลียนซะอีก จากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ก็ดูเหมือนว่ามันเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากกว่าสัตว์ประเภทไม่มีกระดูกสันหลังทั่วไป พวกมันสามารถแก้ปริศนาต่างๆเพื่อที่จะสามารถเข้าไปกินเหยื่อที่เตรียมไว้ให้ได้ ในประเทศญี่ปุ่นหมึกยักษ์หรือทาโกะอยู่ในวัฒนธรรมของประเทศนี้มานานตั้งแต่สมัยโบราณละครับ เนื่องจากลักษณะเด่นที่เฉพาะตัว พวกมันมักจะถูกใช้เป็นตัวละครในสื่อบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกตำนานนิทานเรื่องเล่า การ์ตูนและอนิเมะหลายเรื่อง แต่พวกมันส่วนใหญ่มักจะถูกใช้เป็นสัตว์ที่เป็นตัวแทนของความตลกซะมากกว่า ในปี 1951 ก่อนที่โตโฮจะสร้างหนังโกจิระ หรือในชื่อ Godzilla ที่หลายคนคุ้นเคยกัน คุณเอจิซึบุระยะผู้กำกับฝ่าย Special Effect ชื่อดังเคยเขียนเรื่องย่อหนังเกี่ยวกับปลาหมึกยักษ์กลายพันธุ์ที่โจมตีเรือประมงญี่ปุ่นแต่ทว่าเนื้อเรื่องนี้ก็ไม่ได้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังครับ 3 ปีต่อมาเมื่อทางโตโฮมีแผนจะสร้างหนังสัตว์ประหลาดอย่างเรื่องโกจิระในปี 1954 ในตอนนั้นคุณซึบุระยะก็เคยมีความต้องการอยากจะให้สัตว์ประหลาดในหนังเป็นปลาหมึกยักษ์แต่ทว่าไอเดียนี้ก็ถูกปฏิเสธไปก่อน ซึ่งหลังจากนั้นโปรดิวเซอร์อย่างคุณโทโมยุกิทานากะก็เสนอให้ Godzilla มีรูปร่างหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์แทน และภาพยนตร์ไคจูที่เป็นผู้บุกเบิกวงการโทคุซัตสึก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ถึงแม้จะไม่เคยมีใครรู้เหตุผลครับว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ให้สัตว์ประหลาดในหนังโกจิระเป็นปลาหมึกยักษ์แต่ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเราลองจินตนาการให้ Godzilla เป็นหมึกยักษ์ถล่มเมืองดูสิครับคือจริงๆหนังมันอาจจะออกมาโอเคก็ได้นะครับแต่ว่าตัวละครก็อาจจะไม่ได้กลายเป็นภาพที่ทั่วโลกจดจำมาถึงทุกวันนี้ก็ได้ ในขณะที่ทางฝั่งของประเทศอเมริกา ณ ปีเดียวกัน ทางดิสนีย์ก็มีภาพยนตร์เรื่อง 20,000 Leagues Under the Sea หรือใต้ทะเล 20,000 โยชน์ หนังที่ดัดแปลงจากนิยายของจูลส์ เวิร์นซึ่งมีปลาหมึกยักษ์อยู่ด้วย นั่นรวมไปถึงในปีถัดมา หนังของโคลัมเบียพิกเจอร์ก็มีภาพยนตร์ปลาหมึกยักษ์กลายพันธุ์จากรังสีนิวเคลียร์ที่เข้าบุกถล่มเมือง ในเรื่อง It Came from Beneath the Sea ที่ใช้เทคนิคพิเศษ Stop Motion ของสุดยอดปรมาจารย์เรย์แฮร์รี่เฮาเซน ข้ามทะเลกลับมาดูทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่น ในช่วงปี 1962 หลังจากความสำเร็จของหนังเรื่อง Godzilla ในปี 1954 และภาคต่ออย่าง Godzilla Red Again ในปี 1955 ทางโตโฮก็เดินหน้ากลับมาทำหนังภาคที่ 3 นั่นคือการ crossover พบกันของ 2 ตัวละครยักษ์ใหญ่ จากโลกตะวันออกและโลกตะวันตก คิงคองปะทะก็อดซิลล่า แต่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าในหนังนอกจากลิงยักษ์กับไดโนเสาร์นิวเคลียร์แล้วเนี่ย จะมีสัตว์ประหลาดตัวอื่นอยู่ด้วย เพราะคนเขียนบทอย่างชินิจิเซกิสวะ แอบเขียนสคริปต์ที่มีฉากของปลาหมึกยักษ์อยู่ในเรื่อง โดยไม่ได้ปรึกษา หรือว่าบอกคนอื่นในทีมสร้างมาก่อนเลย เมื่อทีมงานเห็นสคริปต์นั้นแล้ว กลายเป็นว่าทุกคนชื่นชอบไอเดียที่จะใส่หมึกยักษ์เข้ามาในหนังครับ โดยเฉพาะคุณซึบุระยะ เพราะนี่คือโอกาสที่ตัวเขาจะได้สร้างสรรค์ฉากหมึกยักษ์อาละวาดที่ตัวเขาอยากจะทำมาตั้งแต่แรกสักที ในการถ่ายทำฉากหมึกยักษ์ถล่มหมู่บ้านของชาวเกาะในคิงคองปะทะก็อดซิลล่า เป็นการใช้ปลาหมึกจริงๆ มาเข้าฉากจำลองขนาดเล็กเลยครับ มันจึงกลายเป็นไคจูเพียงตัวเดียวของโตโฮ ที่ใช้สัตว์จริงๆในการถ่ายทำใส่เข้ามาในฉากโทคุซัตสึซึ่งทีมงานต้องใช้ปลาหมึกมากถึง 4 ตัวสำหรับการถ่ายทำฉากนี้ คุณเทรุโยชินากาโนะซึ่งในขณะนั้นยังมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับฝ่ายเทคนิคพิเศษ เคยเล่าให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาวางปลาหมึกไว้บนโต๊ะ แต่มันไม่ยอมขยับเขยื้อนตามที่พวกเขาต้องการเลย พวกเขาพยายามลองหมดทุกวิธี เพื่อให้มันเคลื่อนไหว ตั้งแต่เอาไม้แหย่มัน สาดน้ำใส่ หรือเป่าลมใส่ หรือแม้กระทั่งใช้บุหรี่ ในท้ายที่สุด พวกเขาก็ทำสำเร็จ เมื่อหนึ่งในทีมงาน เสนอให้ลองใช้อุปกรณ์แสงไฟส่องใส่มันดู จึงทำให้ได้ฉากปลาหมึกยักษ์ถล่มหมู่บ้านตามบทที่พวกเขาต้องการ แต่มีเรื่องเล่าด้วยครับว่า เมื่อทีมสร้างถ่ายทำฉากนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกปลาหมึก3ตัวก็ถูกเอาไปปล่อย แต่ชะตากรรมของอีกตัวหนึ่งก็คือ ลงหม้อสิครับจะไปเหลืออะไร แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องเล่าตลกๆกันนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าปลาหมึกถูกเอาไปกินจริงๆหรือเปล่า ส่วนในฉากที่คิงคองต่อสู้กับปลาหมึกยักษ์คุณโชยจิฮิโรเซะผู้สวมชุดเล่นเป็นคิงคองเขาไม่ได้ต่อสู้กับหมึกยักษ์ของจริงนะครับแต่เป็นหุ่นยางของเจ้าปลาหมึกที่ถูกสร้างขึ้นมาที่ใส่เจลหล่อลื่นของปลาหมึกจริงๆเพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับตัวหุ่นด้วยนั่นรวมไปถึงการใช้เทคนิค stop motion ในการสร้างฉากที่หนวดของมันเข้าไปมัดจับชาวเกาะก่อนที่จะโยนทิ้งลงพื้น พวกเขายังลงทุนสร้าง prop ของระยางหนวดขนาดใหญ่สำหรับถ่ายทำฉากที่มันตวัดกวัดแกว่งไปมา และในปี 1965 หนังเรื่อง Frankenstein ปะทะบารากอนเป็นหนังที่ได้มีตอนจบเวอร์ชันอเมริกันที่สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้จริงซึ่งจุดจบของแฟรงเกนสไตน์แบบที่เขาใช้จริงหลังจากที่มันปราบบารากอนลงได้แล้วพื้นดินจะเกิดถล่มจนสูบมันหายลงใต้โลก แต่ในขณะที่ตอนจบอีกเวอร์ชันคือจู่ๆก็มีปลาหมึกยักษ์ที่ไม่เคยมีการพูดถึงในหนังมาก่อนเลยโผล่มาสู้กับแฟรงเกนสไตน์แล้วจับมันลากหายลงไปในน้ำซึ่งเหตุผลที่มีการใส่ฉากจบเวอร์ชันปลาหมึกเข้ามาก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นการร่วมทุนสร้างกันระหว่างโตโฮกับ UPA ของฝั่งอเมริกา ซึ่งโปรดิวเซอร์ของฝั่งบริษัท UPA อย่างเฮนรี่ จี แซปเปอร์สไตน์ ขอให้ผู้กำกับอิชิโร่ฮอนดะและผู้กำกับเทคนิคพิเศษอย่างคุณเอจิซึบุระยะให้ช่วยเพิ่มฉากปลาหมึกยักษ์แบบที่มีในหนังคิงคองปะทะก็อดซิลล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณอิชิโร่ฮอนดะไม่ชอบเลยเขามองว่าการใส่ปลาหมึกยักษ์เข้ามาในเรื่องแถมเป็นปลาหมึกยักษ์ที่อยู่ในทะเลสาบกลางภูเขาเป็นอะไรที่แปลกและหลุดเกินจากเนื้อเรื่องไปมาก แต่ถึงยังไงก็ต้องถ่ายทำเพราะโปรดิวเซอร์ฝั่งอเมริกาขอมาอย่างนั้น แล้วเรื่องตลกก็คือคุณเฮนรี่มองว่าฉากนี้มันออกมาดูไม่ดีเอาซะเลยทำให้เมื่อหนังแฟรงเกนสไตน์ปะทะบารากอนเข้าฉายจริงในอเมริกาก็จะใช้ตอนจบดั้งเดิมที่ให้เจ้าแฟรงเกนสไตน์ถูกพื้นธรณีสูบหายลงดินไปตลอดกาล ฉากตอนจบเวอร์ชันปลาหมึกยักษ์ก็ไม่เคยถูกเผยแพร่จนกระทั่งในปี 1983 เมื่อหนังแฟรงเกนสไตน์ปะทะบารากอนถูกนำมาฉายใหม่ทางโทรทัศน์หนังที่มีตอนจบเวอร์ชันปลาหมึกกลับถูกออกอากาศโดยโตโฮแบบไม่ได้ตั้งใจ ชาวญี่ปุ่นที่ดูทีวีในตอนนั้นคงงงครับว่าตอนจบที่จำได้มันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ หุ่น prop ของปลาหมึกยักษ์ในหนังแฟรงเกนสไตน์ปะทะบารากอนถูกสร้างโดยนักทำชุดยางสัตว์ประหลาดชื่อดังอย่างคุณเคโซมุราเซะและสองพี่น้องคันจูยากิกับยาสุเอะยากิโดยที่ตัวหุ่นมีขนาดใหญ่พอๆกับโคจิฟุรุฮาตะนักแสดงที่เล่นเป็นแฟรงเกนสไตน์ ในปี 1966 เจ้าปลาหมึกยักษ์ปรากฏตัวอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องถัดมาที่เป็นการร่วมทุนสร้างระหว่างโตโฮและ UPA อย่าง War of the Gargantuas ก็มีการนำหุ่น prop ปลาหมึกตัวเดิมจากแฟรงเกนสไตน์ปะทะบารากอนกลับมาใช้ใหม่ในฉากเปิดเรื่องของหนังโดยในการถ่ายทำครั้งนี้มีการติดตั้งไฟสีแดงข้างในดวงตาของหุ่นด้วยนอกจากนี้ทีมงานยังสร้าง prop หนวดขนาดใหญ่สำหรับถ่ายทำฉากที่มันโจมตีลูกเรืออย่างน่าขนลุก คิงคองปะทะก็อดซิลล่า ซากุไรและคิซาบุโร่สองพนักงานชาวญี่ปุ่นที่ออกเดินทางไปบนเกาะฟาโรเกาะแห่งหนึ่งทางทะเลใต้เพื่อตามหาคิงคอง แต่ทว่าคืนหนึ่งหลังจากการสำรวจคิซาบุโร่กลับมีไข้หนักทำให้เด็กชายชาวเกาะต้องออกไปหาเครื่องดื่มน้ำผลไม้ซึ่งเป็นยาประจำเกาะฟาโรที่มีฤทธิ์ส่งผลช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นในขณะที่เด็กชาวเกาะกำลังไปตักน้ำผลไม้ที่กระท่อมริมชายหาด เจ้าอสูรทะเลได้คืบคลานขึ้นมาบนชายฝั่งแล้วเข้าโจมตีกระท่อมตรงหน้าเหล่าชาวเกาะฟาโรรีบรวมตัวกันเพื่อขับไล่เจ้าหมึกยักษ์ให้ออกจากเขตของหมู่บ้านและช่วยสองแม่ลูกเคราะห์ร้ายที่ตอนนี้กำลังติดอยู่ในกระท่อมซึ่งอยู่ด้านใต้ตัวของเจ้าปลาหมึกยักษ์ซากุไรและคิซาบุโร่ก็รีบออกมาช่วยเหลือชาวบ้านผู้มอบที่พักแรมให้กับพวกเขาแต่ไม่ว่าจะหอกแหลมกระสุนปืน หรือว่าคบเพลิงก็ดูเหมือนว่าไม่มีอาวุธไหนที่จะสามารถขับไล่เจ้าสัตว์ประหลาดได้เลย ทันใดนั้นเองก็มีเสียงคำรามดังสนั่นบนเกาะฟาโร คิงคองปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังกำแพงสูงของหมู่บ้านก่อนจะทำลายมันลงมาโดยพละกำลังของมันและขว้างเศษไม้จากกำแพงเข้าใส่เจ้าหมึกยักษ์ เจ้าราชาวานอนตรงดิ่งเข้ามาจู่โจมมันอย่างไม่รอช้าก่อนจะพบว่าเจ้าหมึกยักษ์มีระยางหนวดที่ทรงพลังและเหนียวเหนอะหนะทำให้พวกมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างทุลักทุเล เจ้าวานอนยักษ์สามารถแกะมันออกมาโยนทิ้งกลับลงพื้น เจ้าสัตว์ประหลาดแปดขาถูกปาด้วยหินยักษ์ใส่ไปสองลูกแล้วจึงยอมแพ้คืบคลานกลับลงสู่ท้องทะเล แฟรงเกนสไตน์ปะทะบารากอน ในตอนจบอีกเวอร์ชั่นของหนังหลังจากที่แฟรงเกนสไตน์สามารถสังหารบารากอนด้วยการหักคอ จู่ๆก็มีปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากทะเลสาบและเข้าต่อสู้กับเจ้าอสุรกายอมตะ แฟรงเกนสไตน์เข้าต่อสู้อย่างสุดความสามารถแต่ด้วยขนาดตัวที่ต่างกันทำให้มันพลาดท่าให้กับระยางหนวดมากมาย และจึงถูกเจ้าหมึกยักษ์ลากดึงหายลงไปใต้ทะเลสาบ แล้วไม่เคยได้ถูกพบเห็นอีกเลย เป็นตอนจบที่ไม่สมเหตุสมผลเกินไปจริงๆนั่นแหละครับจู่ๆปลาหมึกก็มาแบบงงมากๆไม่เคยมีการพูดถึงในเนื้อเรื่องเลยด้วย ถึงจะจบเศร้าไปหน่อยแต่ผมว่าตอนจบฉบับดั้งเดิมมันก็โอเคอยู่แล้วนะ War of the Gargantuas ในค่ำคืนที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเรือประมงที่โชคร้ายถูกสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลบุกขึ้นจากน้ำมาโจมตีลูกเรือคนหนึ่งพยายามต่อสู้สุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอดแต่ก็ไม่อาจหนีพ้นจากระยางหนวดขนาดยักษ์ก่อนที่ตัวเขาจะกลายเป็นอาหารของเจ้าอสูรทะเลจู่ๆหนวดยักษ์ของมันก็ถอยหายไปซะดื้อๆนั่นทำให้ตัวเขาพบว่าตัวเองก็ไม่ได้โชคดีไปกว่าเดิมเพราะเจ้าหมึกยักษ์ถูกลากออกไปด้วยฝีมือของสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นหลายเท่า มันคือไก่ราไคจูยักษ์เขียวกินคนเจ้าปลาหมึกกอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กับไก่ราก่อนจะถูกเขวี้ยงทิ้งกลับลงทะเล หลังจากนั้นเจ้าปลาหมึกยักษ์ก็ไม่ได้โผล่กลับมาในหนังอีกเลยทำให้เหล่าสมาชิกบนเรือ ตกเป็นอาหารของเจ้ายักษ์ไก่รา เกล็ดข้อมูลเสริม ในปี 1966 ทางบริษัทซึบุระยะโปรดักชั่นได้มีการขอยืมชุดยางและ prop สัตว์ประหลาดหลายตัวจากทางสตูดิโอของโตโฮสำหรับการถ่ายทำซีรีส์อุลตร้าคิวหนึ่งในนั้นคือหุ่นของปลาหมึกยักษ์จากเรื่อง War of the Gargantuas ซึ่งพวกเขาก็นำหุ่นของมันกลับมาใช้งานในซีรีส์อุลตร้าคิวตอนที่ 23 กลายเป็นไคจูหมึกยักษ์ที่มีชื่อว่าซูดา เจ้าไคจูหมึกยักษ์เคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกพร้อมกับไคจูอีกมากมายที่จะได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ Godzilla Final War จากปี 2004 ที่ตั้งใจจะเป็นหนังส่งท้ายครบรอบ 50 ปีของ Godzilla และรวบรวมตัวละครไคจูจากยุคโชวะมาโผล่ในหนังหลายตัว ซึ่งก็มีการวาด concept art ของเจ้าหมึกสำหรับเตรียมใช้ในหนังแล้วแถมยังได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่าดาโกราแต่ทว่าสุดท้ายเจ้าหมึกก็ไม่ได้มีบทบาทในหนังแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าถ้าหากมันได้โผล่ในหนังจริงๆแล้วก็จะอยู่ในส่วนไหนของเนื้อเรื่องกัน ในปี 2017 จอร์แดน โวกโรเบิร์ตผู้กำกับ Kong Skull Island ภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของจักรวาล MonsterVerse เขาได้ให้สัมภาษณ์กับทางโตโฮคิงดอมบอกว่าฉากที่คองต่อสู้กับหมึกไมล์สควิดบนเกาะกะโหลกเป็นการตั้งใจคารวะถึงฉากในหนัง คิงคองปะทะก็อดซิลล่าจากปี 1962 โดยตรงครับ
That's a very specific nod to Old Boy.
Oh, all right. Okay.
ในเบื้องหลังการสร้างตัวละครเดวี่โจนส์จากหนัง Pirate of the Caribbean ภาค 2 ทีมงานแอนิเมชันที่ทำ CGI หนวดบนใบหน้าของเดวี่โจนส์ ต้องหาคลิปของปลาหมึกที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนบกสำหรับนำไปใช้อ้างอิงในการทำหนวดบนใบหน้าของเดวี่โจนส์ ซึ่งในตอนนั้นหาคลิปสำหรับมาใช้อ้างอิงตามโจทย์นั้นยากมากๆครับ ก่อนที่ฮาว ฮิกเกิลส์หัวหน้าฝ่ายแอนิเมชันจะไปค้นพบว่า footage ปลาหมึกเคลื่อนที่บนบกที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถหาได้ในตอนนั้น คือจากหนังคิงคองปะทะก็อดซิลล่านั่นจึงช่วยให้ทีม CG สามารถนำฉากนี้มาเรียนรู้ และใช้อ้างอิงสำหรับการเคลื่อนไหวหนวดปลาหมึกบนบกได้ง่ายขึ้น ในปี 2022 เกมมือถือของ Godzilla Battle Line เปิดตัวเจ้าหมึกยักษ์มาในเกม ตรงกับวัน World Octopus Day หรือวันปลาหมึกโลก ใครจะไปคิดว่าเจ้าโอดาโกะจะได้เปิดตัวมาอยู่ในเกมนี้ด้วย หมึกยักษ์โอดาโกะยังได้มี figure เป็นของตัวเองกับเขาด้วย จากค่ายชื่อ YMSF รวมกับเจ้างูทะเลยักษ์จากหนัง King Kong Escape ด้วยกันอีกต่างหาก กว่าที่ทางโตโฮสตูดิโอจะมีหนังที่มีไคจูปลาหมึกยักษ์เป็นตัวละครแบบจริงๆจังๆ ก็คือในปี 1970 ในเรื่อง Space Amoeba ที่มีเจ้าไคจูหมึกกระดอง เกโซรา แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ใช้ปลาหมึกจริง หรือว่าใช้หุ่น prop แล้วนะครับ เพราะเป็นนักแสดงใส่ชุดยางอยู่ข้างในเลย และนี่คือเรื่องราวและประวัติเบื้องหลัง ของเจ้าโอดาโกะไคจูหมึกยักษ์แห่งทะเลใต้ ถ้าหากใครที่มาใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่าช่องของเรา มีทำคลิปประวัติสัตว์ประหลาดจากยุคโชวะ และยุคเฮเซเอาไว้เกือบหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม และไปดูย้อนหลังใน playlist ของรายการ Kaiju Story บนช่อง Kaiju Kingdom กันได้นะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับ Kaiju Story ในครั้งหน้า สวัสดีครับ